สวัสดีครับนี่พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้ EP ที่ 123 นะครับ วันนี้นะครับมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมด 25 รายการรายการละ200 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ EP ที่ 123 แล้วนะพี่นะ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลนะสามารถแอดไลน์กลางหน้าจอได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 นะครับ ID ไลน์ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มมาเลยนะครับรายการที่1นะครับ รายการที่1นะครับเป็นเหรียญนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อสมชายนะพี่นะ นี่นะครับครบรอบ59 ปีนะครับหลวงพ่อสมชายนะครับ รายการที่1นะครับ นี่นะครับวัดเขาสุกิมนะครับนี่นะครับ ประธานพรนี่นะครับอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อสมชาย สวยๆเดิมๆนะครับ รายการที่1ต่อไปครับรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับเป็นเหรียญเม็ดแดงนะพี่นะ หลวงปู่แพ้วนะครับนี่ครับพระของขวัญนะครับเป็นเหรียญเม็ดแดงนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่แพ้วนะครับ นี่ครับวัดลางหมัดนะครับนี่นะครับ ไม่รู้เป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะพี่นะ ไม่แน่ใจนะพี่นะนี่นะครับ รายการที่2ต่อไปครับรายการที่3นะครับเป็นเหรียญนะครับ สวยมากๆนะครับเป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับ กระไหลทองนะครับเหรียญใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับยันเยอะๆนะครับ มียันเต็มเหรียญเลยนะพี่นะด้านบนมีหนุมานนะครับ รายการที่3ต่อไปครับรายการที่4กันเลยพี่ รายการที่4นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เก่าแล้วพี่นะเก่าเลยนะ เนี่ยเก่ามากแล้วพี่นะ มีรอยจับเลยไหมพี่นะ เหมือนเขาจับขึ้นมานะครับเนี่ย เห็นไหม พระเลยยุบไปนะครับ นี่นะครับรายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับเป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับเตารีดนะครับ นี่นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับรายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6นะครับ รายการที่6เป็นหลวงพ่อไปนะครับ นี่นะครับรายการที่6นะครับ ต่อไปครับรายการที่7นะครับ เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดถักเชือกนะครับนี่นะครับ ไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่นะครับ ตะกรุดนะครับ ต่อไปครับรายการที่8นะครับ นี่นะครับเป็นพระขุนแผนเนื้อตะกั่วนะครับเก่าๆนะครับ หลังลายผ้านะครับ นี่นะครับรายการที่8ต่อไปครับรายการที่9ครับพี่ นี่ครับรายการที่9เป็นพระเนื้อดินนะครับไม่ทราบที่นะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะ รายการที่9ต่อไปครับรายการที่10ครับ รายการที่10นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนี่เป็นหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ หล่อสองหน้านะครับหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อพรหมนะครับ ต่อไปครับรายการที่11นะครับ เป็นเหรียญระฆังนะครับสมเด็จโตนะครับ ด้านหลังเป็นท้าวเวสนะครับ ต่อไปครับรายการที่12นะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่13นะครับ รายการที่13อันนี้เป็นพระตุ๊กตานะครับ วัดพับนะครับกูวัดพับ ต่อไปครับรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับเป็นเหรียญนะหลวงพ่อทองมานะครับ นี่นะครับ นี่คมๆเลยครับ โอ้ปี18ด้วยพี่ นะครับวัดสว่างทาสี นะครับนี่ปี18นะครับอุดมทรัพย์นะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่15นะครับ เป็นเหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ หลวงปู่ปานนะครับ เหรียญข้าวหลามวัดคลองด่านนะครับ หอวัดเจริญนะครับ วรารามนะครับวัดน้อยนะครับ ตำบลคลองด่านนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ปานนะครับเหรียญข้าวหลามตัด ต่อไปครับรายการที่ 16 นะครับเป็น เจาะระฆังเล็กนะครับพี่นะหลวงปู่ไปนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับหลวงปู่ไปนะครับ มีตอกโค้ดตัวนี้ด้วยนะครับ หลวงปู่ไปวัดกำแพงนะครับ ต่อไปครับ รายการที่ 17 นะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับรูปหล่อทองเหลืองนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับมีรอยขัดยาด้วยนะพี่นะสีแดงๆมีรอยยาด้วยนะครับ ต่อไปครับรายการที่ 19 นะครับ 19 เป็นเหรียญนะครับปอกวงเดือนนะพี่นะดูดิ นี่นะครับ นะครับ ต่อไปครับรายการที่ 19 นะครับ 19 เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ปี 21 นะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ปู่แหวนนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ 20 นะครับ เป็นเหรียญเต่านะครับอะไรเนี่ย อะไรนครพนมเลย นะครับรุ่นแรก เหรียญเต่านะครับ ต่อไปครับรายการที่ 21 นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับนี่เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินเก่าๆนะครับ ต่อไปครับรายการที่ 21 นะครับ นี่นะครับ 21 นะครับเป็น พญาครุฑนะครับมหาอำนาจนะครับรุ่นรวยทันใจนะครับ หลวงปู่หมุนทิตะสีโลนะครับวัดบ้านจานนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ2536นะครับ พญาครุฑนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ มีกล่องให้นะครับ นี่นะครับด้านหลังต่อโค้ดนะครับ ด้านหน้าเป็นพญาครุฑนะครับ นี่นะครับรายการที่ 22 นะครับ นะครับ พญาครุฑหลวงปู่หมุนนะครับ ต่อไปครับรายการที่ 23 นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นกล่องนะครับกล่องใหญ่หน่อยนะพี่นะ นี่นะครับวัดโพเลียงนะครับนี่นะครับ นี่มีทั้งหลวงพ่อโตหลวงพ่อเจริญนะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสดนะครับ หลวงพ่อทองหลวงพ่อมั่นหลวงพ่อคงนะครับชุดนี้นะครับรายการที่ 23 นะครับ200 บาทยกชุดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มาต่อไปครับรายการที่24นะครับ24นะครับนี่นะครับมีเป็นชุดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมีหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับมาเป็นชุดนะครับรายการที่24นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่25นะครับ นี่ครับมาเป็นชุดเหมือนกันนะครับหลวงพ่อทบหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเขียนนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับรายการที่25นะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับทั้งหมด25รายการรายการละ200บาทนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลสามารถแอดไลน์กลางหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ EP ที่123นะครับ น้องขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ